มาค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสเป็นดาวดวงใหญ่นะคะ เป็นดาวดวงใหญ่มากนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ผ่าดวงของคนเกิดวันพฤหัสกันไปเลยจ้านะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนวันพฤหัสภายในเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะคะ Four of นะคะ การเงินคุณคือเศรษฐีนั่นเองนะคะ การเงิน Four of นะคะ Pentacle คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณคือเศรษฐีในอนาคต และอะไรคะ นี่คือคิงการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง คิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะเป็นเศรษฐี ถ้าเป็นราชการ การเงินคุณ การเงินและการงานคุณจะโดดเด่น นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นราชการดวงของคุณมุ่งทางดวงราชการจะดีมากนะคะ ถ้าใครอยากสอบบรรจุราชการสอบได้เลยค่ะ แล้วคุณจะได้ตำแหน่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ การเงินก็จะโดดเด่น คุณลงมือทำอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ในเรื่องธุรกิจการงานนะคะ แต่ขอให้ลงมือทำเลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ การเงินของคุณ เอ้ย โทษทีค่ะ การงานของคุณจะโดดเด่นพุ่งเลยค่ะนะคะ คนที่แบบว่าเขา คุณเขาบอกว่า มันจะสวนเศรษฐกิจ สมมุติว่าเศรษฐกิจ อ่า ตอนนี้ซบเซาใช่ไหมคะ แต่ธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองสวนกับเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ นี่คือแปดไม้เท้านั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าเป็นผู้หญิงรวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆนะคะ คุณเป็นสายเปย์ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาของคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ดี เอ็ม เพ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือว่าถ้าคุณมีแฟนนะคะ ภรรยาของคุณไม่ว่าจะหยิบทำอะไรนะคะ ธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ถ้ามีคู่เขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีนั่นเองนะคะ ภรรยาของคุณจะหนุนนำดวงคุณนั่นเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดู แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ ดี เอ็ม เพจ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะ The Moon นะคะ ความเป็นกังวลค่ะนะคะ เล็กๆน้อยๆ เท่านั้นเองสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสธุรกิจการงานของคุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ มันจะก้าวกระโดดมากเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะคะ หนึ่งปีมันถึงจะวนรอบตัวเองหนึ่งครั้งนะคะ และปีนี้ เอ่อ เดือนพฤ เอ่อ เดือนพฤษภาคมมันถึงจะวนรอบของมันนะคะ ต่อค่ะนะคะ Nine of Cups ขอบคุณค่ะขอบจะมีคนมายื่นข้อเสนอดีๆให้กับคุณ ถ้าเป็นผู้หญิงจะมีคนมามอบยื่นความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง โอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะ จะมีคนมามอบโอกาสผลงานดีๆ หรืออะไรดีๆ ความรักดีๆ ให้กับคุณทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ Hermit นะคะ เรียนรู้นะคะ เรียนรู้เข้าใจตัวเองบางคนนะคะ นะคะ คุณไปปรึกษาหมอดูหรืออะไร เขาจะชี้แนะนำทางออกให้กับคุณสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ และสิ่งนั้นจะบังเกิดกับคุณนั่นเองนะคะ The Hermit บางคนนะคะ หมอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คุณไปดูอะไรอย่างเงี้ย ดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามาดูไพ่อันเนี้ย แม่หมอก็ชี้นำคุณไม่ต้องไปดูที่ไหนก็ชี้นำให้คุณได้รู้ ถ้าคุณคิดว่าแรนดอมนี้เป็นของคุณ นั่นแหละค่ะ ก็คือการชี้นำให้คุณเข้าใจในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 Six of นะคะ Six of Cup ความสุขครั้งใหม่ รักครั้งใหม่บางคนนะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดมานานแล้วนะคะ คุณจะได้เจอรักที่ต่างวัย แต่ถ้านะคะ ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ความสุขครั้งใหม่ ความอิ่มเอมครั้งใหม่ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้นั่นเองนะคะ ทุกคน บางคนก็จะได้นะคะ ไปท่องเที่ยวในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งตัวเองชอบนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เก้าเหรียญนั่นเองนะคะ เก้าเหรียญ Knight of Pentacles รวย รวยเรื่อยๆรวยฉ่ำๆรวยจุกๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะได้โปรเจกต์งานใหญ่นะคะ ที่มีคนมามอบโปรเจกต์งานใหญ่ให้คุณ คุณจะขายที่ขายทางทำอะไรก็ได้มีแต่เงินเป็นเงินเป็นทอง รวย รวยเรื่อยๆรวยฉ่ำๆสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คือคนเกิดวันพฤหัส ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ชีวิตคุณการเงินเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณพอได้เงินมา คุณเอาเงินไปต่อยอดทำอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ มีแต่คำว่ารวยเข้ามา การงานก็เจริญรุ่งเรืองเขาเรียกว่า Lucky in Love and Lucky in Game นั่นเองนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ สิบ ถ้วย The Best and the Best ใครเกิดวันพฤหัสเตรียมตัวรับโชคลาภรับสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิต การงานการเงินครอบครัวมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ดวงพุ่งที่สุด The Best นะคะ The Best ในเดือนมกราคมเลยค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสปัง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 ทุกคน แสดงความยินดีกับคนเกิดวันพฤหัสด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาค่ะ ผ่าดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ผ่าดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นค่ะ มาดูกันเลยค่ะ The Tower ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีนะคะ คุณจะได้รับอิสระ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลงนะคะ จบลงแล้วมันจะเป็นอิสระ บางคนเลิกลานะคะ ธุรกิจมีปัญหา แต่คุณจะโล่งใจ คุณจะได้เหมือนแบบว่า เฮ้ย มันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คุณก็พูดว่าช่างแม่มัน แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ จบแต่เจ็บแต่คุณไม่เจ็บค่ะ คุณปล่อยวางได้แล้ว เพราะมันขึ้น The Fool Tower แล้วขึ้น The Fool หมายความว่าคุณฟื้นฟูจิตใจได้ คุณยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือนะคะเลนคลิปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ จบค่ะ จบนะคะ ไม่มีอะไรจะจบนะคะ คุณเจอศึกหนักมาเยอะนะคะ แม้ว่าคุณจะเจ็บหนักหนาสาหัส คุณก็ยังเปิดโทรศัพท์ดูออนไลน์ นั่นเองนะคะ ดูโลกออนไลน์แสดงว่าคุณเข้าใจยอมรับนะคะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนานานั่นเองนะคะ ไม่ว่าปัญหาไหนคุณก็เข้าใจนะคะ แล้วสิ่งที่ มีเหรอว่าเทวดาพระศุกร์จะไม่ช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะสำหรับ The Lover เมื่อคุณรักตัวเอง สิ่งต่างๆก็จะเข้ามาสิ่งดีงามกำลังจะเข้ามาหาคุณ มันจะจบเร็วมาก สิบดาบไม่เกิน สิบ วันนะคะ หรือบางคนจบแล้วค่ะ แต่กำลังจะเริ่มต้นสิ่งดีๆ เมื่อคุณรักตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจตัวเอง แล้วสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ห้า นะคะ ห้าถ้วย ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ หรือปัญหาครอบครัวนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะจบลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะเข้าใจและตระหนักชีวิต เข้าใจมากขึ้นนั่นเองชีวิตคุณมันเจออะไรมานักต่อนักแล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ คุณมีการวางแผนสามเหรียญค่ะ จะมีการเจรจาต่อรองวางแผนในการใช้เงินนะคะ วางแผนธุรกิจบางคนกำลัง The Tower เมื่อคุณได้รับเงินมา คุณก็จะต้องจ่ายเงินออกไปเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของคุณหรือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนี่แหละค่ะนะคะ วางแผนทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ บางคนก็จะเข้ามีมีหุ้นส่วนเข้ามาเจรจาถือหุ้นด้วยก็ได้นะคะ The Hermit เมื่อคุณได้ดู random นี้ หมายความว่าสื่อที่แม่หมอบอกไป หมายถึงว่าให้คุณรับรู้และเข้าใจ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณเรียนรู้คุณเก่งแล้วค่ะ คุณเรียนรู้และเข้าใจนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณเก่งค่ะ และสุดท้ายจะมีอะไรไปเหนือกว่าคุณคะ คุณถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันทำให้คุณแกร่ง ปัญหามันทำให้คุณได้ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะเข้าใจและคุณจะมีบารมีมากขึ้นจากที่คุณเข้าใจคนอื่น และช่วยเหลือคนอื่น นับจากนี้คุณจะยิ่งใหญ่กว่าที่เป็นมาด้วยซ้ำค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายไม่ใช่แค่ยิ่งใหญ่ธรรมดา The Emperor คุณจะก้าวกระโดดเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณล้มละลายมีปัญหาใช่ไหม คุณตัดสินใจโอเคล้มก็ล้ม แล้วคุณลุกขึ้นสู้ วางแผนทำธุรกิจใหม่ภายในเดือนมกรานี้นะคะ บางคนจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าใครมีครอบครัวนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณสามีของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ จะนำพาชีวิตของพวกคุณไปสู่ในทางที่ดี นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พัฒนาตัวเองค่ะ และคุณเป็นคนที่คุณเรียนรู้ความเจ็บปวดความล้มเหลว คุณก็ไม่ย้อท้อ คุณเดินออกมาข้างหน้า และพัฒนาตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ เจ้าสัวหลายๆคนแม้เขาจะอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เขาก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพื่อความมั่นคงในชีวิต เพื่อคนข้างหลังของเขานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือลูกหลานของเขานะคะ รางวัล โอกาสใหม่ๆพร้อมสำหรับให้คุณได้รับเสมอ โอกาสใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ รางวัลที่สวยงาม รางวัลที่คุณจะได้ นะคะ นี่คือโอกาสใหม่ ความสุขครั้งใหม่ รวยเรือๆ รวยช่ำๆ รวย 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 นะคะ โลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ นะคะ ผ่าดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ เทวดาพระเสาร์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เทวดาพระเสาร์อยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ การงานค่ะ การงานจะนำพาเงินมาให้คุณนี่คือแปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญนะคะ แล้วก็อะไรคะ นี่คืออะไรคะ อุ้ยทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแปดเหรียญและก็เจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การเงิน การเงินรวย รวย รวยนะคะ นั่นเองนะคะ แปดเหรียญการงาน การเงิน เงินมาพร้อมกับงานค่ะ แล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณปรารถนาเรื่องการเงิน คุณจะได้เงินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การเงินเข้ามาทุกช่องทางในด้านการเงิน การทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเงิน คุณจะมีแต่เงินเข้ามาค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ งานใหม่ค่ะ ธุรกิจใหม่ๆก็จะเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ Ace of Wands นะคะ หรือคุณลงทุนทำธุรกิจแล้วนะคะ เอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง และตอนนี้มันถึงเวลาได้เก็บเกี่ยว แต่บางคนนะคะ การเงินของคุณเข้ามาพร้อมกับการงาน และจะมีเงินเก็บเงินออม ได้ธุรกิจใหม่ได้นะคะ ได้งานใหม่ๆ ถ้าใครไปสมัครงานก็จะได้งานใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือนะคะ ความสุข คุณจะมีความสุขถ้าคุณเป็นผู้ชาย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆนะคะ เก้าถ้วยนั่นเอง ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ โอกาสใหม่ๆ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ ธุรกิจงานใหม่อะไรคุณก็คุณจับแค่สามเดือน สมมุติธุรกิจงานใหม่คุณจับแค่สามเดือน แต่ว่าดวงของคุณพุ่งมาก มันพุ่งเร็วจนถึงเก้าถ้วยเลยอะค่ะทุกคน Page of Cup นะคะ มันจะมาเราบอกแล้วไง เราไม่รู้นะว่าไพ่จะเกิดอะไร แล้วมันจะเกิดขึ้นมาแบบปาฏิหาริย์ คุณเป็นคนมี sixth sense นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ คุณมีความ sixth sense อยู่ในตัว มีพลังเดจาวูอยู่ในตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ เทวดาพระเสาร์อยากบอกอะไรอีก ทุกคน รวย รวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Page Page of Pentacle นะคะ นี่คือการเงินจะลอยมาหาคุณทุกช่องทาง รวย รวยเหลือๆ รวยฉ่ำๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เท่านั้นนะคะทุกคน นี่คือนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เห็นอะไรคุณมองอะไรคุณก็มองหยับหยิบจับเป็นเงินเป็นทอง มีความสุข เห็นกระดาษยังยังมองกระดาษว่าเป็นเงิน แล้วก็ทำให้กระดาษนั้นเป็นเงินจริงๆ แบบนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือ The Emperor The Emperor คุณเป็นคนที่รวยถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้น บางทีคุณกำลังลงมือทำธุรกิจ และธุรกิจของคุณจะมีแต่ความว่ารวย รวย รวย คุณลงมือทำแล้วแหละ เพราะว่ามันขึ้นนะคะ Page of Wands นั่นเอง หรือถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ได้เจอรักทางไกลนั่นเองนะคะ เป็นผู้ชายต่างชาติสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ นะคะ คุณจะได้เจอเจ้านายหรือว่าคนมาอุปถัมภ์คุณนั่นเอง แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางหรือได้ทำธุรกิจกับคนต่างชาตินั่นเองค่ะ อุ้ยทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะเป็นเศรษฐีรวย รวย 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 ทุกคน ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ทำไมดวงคนวันเสาร์มีแต่เงินเข้ามา เงินเข้ามาทั้งนั้นเลยค่ะ เราสับไพ่แล้วนะทุกคน ก่อนที่เราจะเปิดไพ่เราสับไพ่เป็นสิบรอบแล้วนะทุกคน ก่อนที่เราจะอัดคลิปด้วยซ้ำนะคะ ทุกคน นี่คือรวยฉ่ำๆค่ะ เป็นเศรษฐีรวยถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ภายในเดือนมกราคมนี้ค่ะ Congratulation กับคุณ โอ้ย Six of Cups ลูกหนี้ก็เอาเงินมาให้ ความรักครั้งใหม่ คุณจะได้โอกาสกลับไปที่เดิมๆ สถานที่เดิมๆ ที่มีความสุขแล้วมันจะสร้างเงินสร้างงานให้กับคุณนั่นเอง ธุรกิจเก่าๆที่คุณเคยจับนะคะ แล้วคุณกลับมารีโนเวท มันก็จะได้หรือลูกหนี้เอาเงินมาให้หรือนะคะ ถ้าใครอยากมีรักครั้งใหม่ รักครั้งใหม่ก็จะเข้ามาเป็นรักต่างวัยนั่นเองนะคะ เป็นรักต่างวัยนะคะ สิ่ง โอ้โห คนเกิดวันเสาร์โคตร the best ขอให้เป็น number one ของเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ number one เลยค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเข้าสังคมมากขึ้น คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณฉลาด คุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้ว คุณจะเจอคนที่ใช่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ผู้หญิงคุณจะฉ่ำมาก คุณจะรวยมากนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และผู้ชาย คุณเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนโอกาส โอ้โห เราขอเป็นยก number one the best ให้กับคนเกิดวันเสาร์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เราอ่านไพ่มาไม่มีไพ่หลายเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ